ได้ข่าวว่าวันนี้อีเวนต์นี้ปลดครบทุกด่านแล้วสินะ ควรจะเรียกว่าด่านดีไหมเห็นว่ามันให้ถ่ายรูป เอาเป็นว่ามันปลดครบหมดกันแล้วกัน งั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่าแบบมาราธอนเนาะ การวิจัยแสงและเงา เสน่ห์แห่ง Fontaine เวลาที่เหลือ ห้า วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงแต่ช่างมันเถอะ ที่ชานเมือง Fontaine ดูเหมือนคนที่ชื่อว่า Bresson กำลังเจอปัญหาบางอย่างอยู่ ทุกคนล้วนเจอปัญหาครับ แล้วต้องให้กูไปแก้ กูมั่นใจ
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's
อ่ะโอเค quest บอกว่าคุยกับคนที่ยืนอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเบ็ดเอ่อไม่ได้หมายถึงไอ้ไอ้เฮียนี่นะ
キスと
หมายถึงอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆที่ชานเมือง Fontaine ดูเหมือนว่าคนที่ชื่อ Bresson โอเคอันนี้ก็อ่านไปแล้วนะเอ้ยได้กล้องเดี๋ยว
るの。
กล้องถ่ายรูปถาวรด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่กล้องเห็นต้องบอกว่ากล่อง มันไม่ขึ้นว่าจำกัดเวลาแบบว่าปกติไอคอนพวกเอ่อ item gadget อะไรพวกนี้ถ้ามันแบบเป็นของอีเวนต์จำกัดเวลามันจะมีไอคอนเอ่อกำกับไว้ใช่ไหมแต่ว่านี้ไม่มีแสดงว่าน่าจะถาวรนะ เรามาดูดีกว่าว่าไอ้กล่องตัวนี้มันพิเศษยังไงมันจะเหมือนกับ ไอ้ของที่เราเคยได้เมื่อนานมาแล้วของลีเย่หรืออะไรไหมที่เหมือนมันถ่ายรูปแล้วมันใส่ฟิลเตอร์มัวๆหน่อยอะแต่มาดูกันดีกว่า
ただ、騎士は小難しいところが改変されているの。
เอ๊ะคนอยู่ข้างหน้าทำทำอะไรอ่ะแถมข้างๆยังมีกล่องถ่ายรูปอยู่ด้วยดูแล้วไม่เหมือนกำลังตกปลาอยู่เลยนะเราไปดูกันเถอะโอ้ไอมอนกูมั่นใจว่าเขาจะต้องตกปลาด้วยกล้องถ่ายรูปอยู่แน่ๆไอสัตว์ถามมาได้มึงนี่มันเอ๋อจริง Bresson นายต้องมั่นใจในตัวเองนะ เชื่อในตัวเองอุปกรณ์ทุกอย่างได้เตรียมเรียบร้อยแล้ว ขอแค่ ขอแค่นายลงไปในน้ำ ลงไปในน้ำเมื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์พวกนี้ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเออพี่ครับทำอะไรอยู่ครับอ้าเออคุณโผล่มาจากไหนเนี่ย ทำไมไม่ให้หุ้มโอ้ยลิ้นพันเลยเนี่ยเห็นไหมตกใจหมดทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลยอ่ะ ฉันตกใจจนเกือบจะตกน้ำอ่ะถ้าเมื่อกี้ทรงตัวไม่อยู่เทคโนโลยีการถ่ายภาพของ Fontaine จบเห่แล้วอ่ะ ก็ก็ไม่คิดว่ามึงจะ jump scare ขนาดนั้นนะลูมีนอาจจะสวยไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิด ว่าแต่คุณว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ ก็ดูเหมือนชาว Fontaine นะชาว Fontaine ว่ายน้ำไม่เป็นนี่แปลกอยู่นะอยู่กับเมืองแห่งน้ำใครบอกว่า ชาว Fontaine ทุกคนต้องว่ายน้ำเป็นกันล่ะ ไม่ใช่ชาวหลีเย่ทุกคนที่ทำกับข้าวเป็นแล้วก็ไม่ใช่ชาวมอนสตัด ก็ไม่ได้แต่งกวีเป็นทุกคนใช่ไหมล่ะ ฉันอ่ะไม่คุยกับคุณแล้วงอน กว่าจะยืมอุปกรณ์ดำน้ำชุดนี้มาได้มันไม่ง่ายเลย ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องลงไปถ่ายรูปใต้น้ำสักรอบ อย่างนี้นี่เอง และกล่องถ่ายรูปนี้มีมีอะไรพิเศษอะ ความพิเศษ กล่องถ่ายรูปอันนี้ฉัน Bresson คาเชียเป็นคนดัดแปลงมันด้วยตัวเองและนั่นคือความพิเศษของมัน วิธีการดัดแปลงของฉันทั้งละเอียดและแยบยลมากวัสดุที่ใช้ก็เป็นของที่ดีที่สุดด้วย เลนส์ของมันก็ดีกว่ากล่องถ่ายรูปตัวอื่นหลายเท่า ต่อให้เอาไปถ่ายภาพใต้น้ำ คุณภาพของภาพก็จะไม่ลดลงเลย แต่ผู้คนในสมาคมไม่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆของฉันเลยสักนิด แถมยังบอกว่าการถ่ายรูปขึ้นอยู่กับฝีมือช่างภาพเป็นหลัก อุปกรณ์มันไม่สำคัญน่ะ เพราะงั้นฉันจะถ่ายรูปสวยๆไปปิดปากคนที่ไม่รู้ถึงความสำคัญของอุปกรณ์ซะ Bresson นายต้องมั่นใจในตัวเองนะ เชื่อในตัวเอง อุณหภูมิของน้ำเหมาะสมดี และในน้ำก็ไม่มีปลากินคนด้วย ฉัน ฉัน โอ้ยให้ตายสิ ชุดประดาน้ำพวกนี้ปลอดภัยจริงไหมเนี่ย ไม่แน่ว่ามันอาจจะระเบิดตูมตอนอยู่ในน้ำก็ได้นะ เออ ใจเย็นพี่ไม่ใช่เรือดำน้ำไททัน แล้วฉันก็จะถูกคลื่นใต้น้ำพัดไป จะไม่มีใครหาฉันเจอ โอ้ยตาย แค่คิดก็น่ากลัวแล้วอ้าว เอ่อ ไม่ไหวก็บอก เดี๋ยวกูช่วย เออจริงเหรอ คุณจะช่วยฉันจริงเหรอ โอ้ คุณผู้หญิงผู้โอบอ้อมอารี คุณคือผู้ช่วยชีวิตของฉันน่ะ อืม แต่มึงต้องจ่ายกูเป็น Primogem นะ ฉันไม่ขอให้คุณช่วยทำงานฟรีแน่นอน คุณจะได้ค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อเลยล่ะ จริงสิ ฉันต้องทำสัญลักษณ์ทิวทัศน์ที่สวยงามใต้น้ำไว้ให้คุณบนแผนที่ด้วย แล้วก็บางส่วนที่อยู่บนบกด้วย เอ่อ น่าจะแถวนี้นะ ส่วนนี้เป็นอุปกรณ์ใหม่เอี่ยมอ่อง ต้องหาสถานที่ทดลองเพิ่มสักสองสามที่ เรียบร้อยแล้ว ฉันขอฝากอนาคตของเทคโนโลยีการถ่ายภาพแห่ง Fontaine และธุรกิจอุปกรณ์กล่องถ่ายรูปของฉันไว้กับคุณด้วยนะ ฉันจะ เอ่อ รอคุณอยู่บนฝั่งนะ กล่องถ่ายรูปพิเศษของ Bresson สามารถใช้เพื่อบันทึกสิ่งที่เป็นเป้าหมายได้ ในระหว่างการบันทึกภาพ หากในมุมที่ถ่ายมีสิ่งที่ต้องการบันทึกแล้ว จะปรากฏข้อมูลที่สอดคล้องกับสิ่งดังกล่าว การปรับระยะและการโฟกัสของกล่องถ่ายรูปอย่างเหมาะสมจะช่วยให้สามารถบันทึกสิ่งที่ต้องการได้ง่ายยิ่งขึ้น สิ่งใดๆที่ตรงตามเงื่อนไขการบันทึกจะสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ หากไม่พบสิ่งที่ต้องการบันทึกสามารถลองไปตามหาดูในสถานที่ที่ Bresson แนะนำ อ่า ก็คืออีเวนต์ถ่ายรูปแหละ ผมบอกไว้ก่อนผมเป็นคนถ่ายรูปไม่สวยนะ เป็นคนไม่มีเซนส์ด้านนี้ แบบคำว่าสวยของผมมาอาจจะดูขี้เหร่สำหรับแบบคนที่มีความรู้ด้านถ่ายรูปก็ได้ แต่เอาเหอะมันไม่มีผิดมีถูก โอ๊ยลิ้นพัน มันไม่มีผิดมีถูก เออ เพราะงั้นเดี๋ยวถ่ายๆไปแล้วกัน คุณกลับมาแล้วเหรอ มีอะไรอยากถามหรือเปล่า เอ่อ มึงเป็นใครอ่ะ ฉันเหรอ ฉันเป็นนักผจญภัยคนหนึ่งของกิลด์นักผจญภัย Fontaine ในขณะเดียวกันก็เป็นสมาชิกสมาคมคนรักกล่องถ่ายรูปในกิลด์ด้วย แต่คนในสมาคมคนรักกล่องถ่ายรูปชอบพูดว่าคุณภาพของรูปถ่ายมันขึ้นอยู่กับฝีมือของช่างภาพ ฉันได้ยินมาว่ามีคนกลุ่มหนึ่งจงใจใช้กล่องถ่ายรูปที่ล้าสมัยเพื่อพัฒนาฝีมือของพวกเขา หาเรื่องใส่ตัวจริงๆ แต่ฉันไม่เหมือนกับพวกเขานะ ฉันเชื่อว่าอุปกรณ์ที่ดีกว่าจะทำให้ได้รูปถ่ายที่ดีกว่า พวกเขาคิดว่าฉันไม่เข้าใจศิลปะ ฉันคิดว่าพวกเขานั่นแหละที่ไม่เข้าใจการถ่ายรูป ส่วนคนพวกนี้จะเข้าใจเทคโนโลยี สิ่งสำคัญคือเทคโนโลยี เออพี่ผมว่ามันก็ถูกครึ่งผิดครึ่งนะ เอาว่าทำไมไม่ถอยคนละสองฝ่าย เอ้ยถอยคนละก้าวไอสัตว์ไม่ใช่ถอยคนละสองฝ่าย ต้องบอกว่าเออถอยทั้งสองฝ่ายแหละถอยคนละก้าวไอ้เหี้ยพูดผิดพูดถูกแล้วกู คือทั้งอุปกรณ์ที่ดีหรือฝีมือที่ดีของช่างกล้องมันก็มีผลต่อ ภาพถ่ายทั้งนั้นแหละ จะมานั่งทะเลาะกันทำไมวะ แล้วทำไมมึงไม่กล้าดำน้ำอ่ะ เออ ก็เหมือนกับที่บางคนไม่กล้ากินเห็ด แล้วก็บางคนกินปลาแล้วอ้วก สภาพร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันน่ะ ฉันทนกับสภาพแวดล้อมที่มืดมิดใต้น้ำไม่ไหวเป็นทาลัสโซโฟเบีย แค่อยู่ในน้ำนานๆฉันก็หายใจไม่ออกแล้ว บางครั้งแขนขาก็จะชา แล้วก็เวียนหัว จากนั้นก็ทำกล่องถ่ายรูปในมือหล่นได้ไม่รู้ตัว หลังจากทำกล่องถ่ายรูปอันที่ห้าหล่นไป ฉันก็ไม่อยากดำน้ำลงไปถ่ายรูปอีกเลยอ่ะ กล้องมันแพงอ่ะ อืม เข้าใจได้นะ งั้นก็ไม่มีอะไรละ ถ้างั้นเรื่องถ่ายรูปก็รบกวนคุณด้วยนะ ฉันจะรอคุณอยู่ที่ฝั่ง เข้าใจนะ ไอ้คนที่มันมีความกลัวทางด้านแบบ การดำน้ำอะไรเงี้ย คือมันก็ทาราโซแหละ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะอาการหนักแค่ไหน บันทึกภาพ Fontamer Aberrant Fontamer Aberrant คือตัวอะไรวะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า สัตว์น้ำเหรอ Fontamer Aberrant มันคือตัวไหนวะ Aberrant มันแปลว่าเรืองแสงป่ะ ผมเคยเล่น ARK อยู่อะ Fontamer Aberrant เดี๋ยวนะ แล้วผมต้อง ผมต้องเอากล่องถ่ายรูปมาใส่ช่อง อ้าว ที่อย่างนี้มันมีเวลาจำกัด เอ้ย แต่ว่าไอ้ตอน อ๋อ คือตอนทำ quest อะมันไม่ได้ขึ้นว่ามีไอคอนเวลาจำกัด แต่ว่าตอนที่เอาเข้าตัวแล้วมันมี ไว้เราก็ตกใจ อันนี้ป่ะ Fontamer Aberrant ใช่ไหม ชื่อไม่ขึ้น ปกติกดจิตสัมผัสธาตุต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย ใช่นี่ป่ะ น่าจะ น่าใช่ป่ะ อ๋อ นี่ไง Fontamer Aberrant กวยเรืองแสง อ่ะ ถ่ายไป ผมไม่เลือกมุมเนาะ เพราะรอบนี้มันไม่เหมือนอีเวนต์ถ่ายรูปก่อนๆ ที่บอกว่าให้เราไปเลือก เอ่อ ทิวทัศน์ที่เป็น background แล้วก็เอาเมียเรามายืนถ่ายได้อะไรเงี้ย อันนี้มันถ่ายอะไรก็ได้ เราก็ไม่ซีเรียสมากแล้วกัน เอ่อ บันทึกภาพ Fontamer Aberrant ที่แตกต่างกันสามชนิด อ๋อ ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้ปูกับไอ้อุ๋งอุ๋งด้วย เอ้ย แต่มันก็ mark จุดให้นะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาเอง ไม่ต้องมานั่งนึกว่า เออ ตัวไหนอยู่ที่ไหน เราหาได้เลย เออ งั้นก็ไม่ต้องเลือกมากมากก็ได้ อ่านี่น้องอุ๋งอุ๋ง ถ่ายคู่กับ เอ่อ ลูกๆเขา อ่านี่ แต่ผมไม่ save แล้วก็ได้ปะ น่าจะได้แล้วมั้ง เอา เฮียอะไรมึงอะ ปัญหาเยอะนะ ช่างมันผมขี้เกียจฆ่า อ่า โอเค ตัวต่อไปต้องเป็นปู อ้าวเราเรา warp ตรงนี้เราเจอกระเบนก่อนนี่หว่าด้วยความบังเอิญแต่ว่าไอทิศทางที่ปูมันอยู่มันอยู่ทางนี้ ถ้าทางนี้น่าจะ เอ๊ะผมจำได้ว่าไอ้ปูเนี่ยมันมีจุดที่ใกล้ teleport มากแบบ warp ไปแล้วเจอเลยอ่าไม่ต้องละข้างหน้า มันอยู่ทุกที่แหละแต่เวลาตั้งใจจะหาบางทีเรานึกไม่ออกไงว่าแบบเอ้ยมันอยู่ที่ไหนบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง น้องปูโผล่มาในหัว เอ้า what คือกูถ่ายตรงนี้ไม่ได้แต่กูหันไปถ่ายตรงนั้นแล้วถ่ายได้แล้วแถมโฟกัสมันอยู่คนละจุดด้วย เอ้า อ๋อไม่ใช่มันไปถ่ายโดน quest อื่นนี่ไงคุณดูข้างบนเนี่ยวัตถุที่จมอยู่ใต้ผืนน้ำแล้วเราดันถ่ายไปโดนเรืออับปางพอดีอ่าอันนี้คือความบังเอิญครับ แต่ไอปูมันก็อยู่นี่เนี่ยมันขึ้นมานี่ดิ เออ อ่าเอากดผิด น่าได้ล่ะ นี่ไงมันให้ถ่ายน้องปู แต่ตะกี้ปูมันดำอยู่ไม่ยอมขึ้นมาแต่เราก็ถ่ายเรือไว้ด้วยเลยแล้วกันไม่รู้มันของวันไหนเรา <laughs> ดันถ่ายไปซะก่อนแล้วอ่ะโอเคต่อไปกลไกเครื่องลาน กลไกเครื่องลานก็ สี่ชนิดแตกต่างกันมันจะมีอะไรบ้างวะมีน้องหมา มีไอตัวพลปืนกลแล้วก็ตัวผู้หญิงที่ชอบอยู่ข้างๆกันเวลาลงอบิดอ่ะแล้วมันจะชอบประชิดสายอ่ะนี่ไง เนี่ยมันจะไอ้นั้นมันเป็นพลปืนกลกับหมา แล้วก็มันจะมีพวกตัวที่เป็นรถไถรถถุยอ่ะไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่กูยังไม่ได้เก็บไปนี่ได้ไงเนี่ย หรือจะเชื่อ อ่ะเนี่ยถ่ายเบิ้ลเลยได้ไหมจากกลสอดแนม เนี่ยแล้วก็อ้าว พี่ก็เบิ้ลไปเลยก็ได้โดนคู่เลยเนี่ย อ้าวมึงตกใจอะไรอ่ะใจเย็นนะ โอเคเนี่ยเราได้น้องหมากับตัวแม่นปืนแล้วทีนี้มันจะเหลือตัวผู้หญิงที่ชอบมาลำใส่เราอ่ะกับ มันจะมีพวกเครื่องที่เป็นตัวรถอ่ะมีทั้งรถเล็กรถใหญ่เลยแถวนี้มีนี่ใช่ไหม เดี๋ยววิ่งไปข้างหน้าน่าจะเจอมั้ง มันจะมีรถที่เหมือนกับเป็นรถขุดแร่อะ แล้วก็จะมีรถแบบคันใหญ่ที่เลือดมันเยอะๆผมไม่ค่อยอยากไปตีเท่าไหร่เพราะว่า นั่นแหละก็ตามที่พูดอะเลือดเยอะ แต่รอบนี้เราไม่ได้จะไปตีมันเราจะไปถ่ายรูปมันเฉยๆอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับมันก็พอ ตรงนี้มี อ่านี่ไงรถถุยอ๋อมีสองตัวเลยมีทั้งไอ้ตัวขุดแล้วก็ตัวรถถุย มันมีรถถุยแล้วก็มีโคตรรถถุยอีกตัวหนึ่งที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยคุณผู้ชมที่เล่น Fontaine ถึงตรงนี้น่าจะนึกออกว่าผมหมายถึงตัวไหนอะเลือดมันเยอะด้วย อ่ะนี่ไงครบแล้ว ผมไม่ไปหาอีกตัวนะแล้วก็ไอ้ที่แร่มันล่อตาล่อใจกันไม่ได้ว่ะ
直呪言。
ด้วยความที่เป็นแร่ใหม่นะ เอาซะหน่อยแล้วกัน
痛がっちゃいないよ。
อ่ะแล้วแต่พี่เลย
粉々よ。
จริงๆมันก็ก้อนเดียวนี่หว่า อีกก้อนมันเป็น อ๋อ นี่สองก้อน อีกก้อนมันเป็นไอ้ magical ore อะ เอาไม่น้องปูไม่ ไม่ได้ตั้งใจจะผ่าน้อง ขอโทษครับ น้องวิ่งเข้ามาในระยะจู่กงพอดี อ่ะ โอเค ต่อไป เราถ่ายกลไกเครื่องรางครบแล้ว สุนัขพันธุ์พิเศษ เฉพาะใน Fontaine น่าจะเป็นไอ้พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลที่แบบว่าดูเก๋ๆนะป่ะ แต่ว่าสามชนิดเลยเหรอ มันก็อยู่ในตัวเมืองไหม น่าอยู่ในตัวเมืองหมดเลยนะ พวกน้องพุดเดิ้ลเนี่ย แต่จริงๆอ่ะ นอกจากคำว่าสุนัขพันธุ์พิเศษของ Fontaine ที่เราจะนึกถึงพุดเดิ้ลเป็นอันดับแรกๆแล้วเนี่ย มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ พวกเอ่อโกลเด้นหรือพวกลาบราดอร์อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์ไหนน่า น่าจะ น่าจะโกลเด้นมั้ง แต่มันมีสีขาวด้วยนะ ไอ้พวกนั้นก็เป็นหมาที่เป็นหมาใหม่ของ Fontaine เหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้สองตัว ใส่หมวกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นน้องที่หมวกงั้นแหละ แต่ แต่มันเป็นหมวกอีกทรงหนึ่งอะผมเรียกไม่ถูก หมวกผู้หญิงอะ เออ โอเค ทีนี้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันจะไปอยู่ไหนได้ล่ะ เพราะผมจำหน้าตาของไอ้หมาพุดเดิ้ลนี่ไม่ได้ด้วยว่ามันมีกี่แบบ อ่ะ ลองไปดูอีกตัวสิ มัน โอ้โห ไกลเลยอะ เอ๊ะ ตรงนั้นหรือว่ามันจะให้เราไปถ่ายนี่เปล่า มันอาจจะไม่ใช่พุดเดิ้ลก็ได้นะ อาจจะเป็นไอ้ ไอ้โกลเด้นแบบที่ผมคิดก็ได้ เอ้ย แต่ไม่แน่ แถวนี้มันก็มีพุดเดิ้ลอยู่วะ จำไม่ได้แล้ว ผมไม่รู้ด้วยว่าพุดเดิ้ลมันมีกี่แบบ เพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นหมาที่เรายังจับเข้ากาน้ำชาไม่ได้ ผมเลยคิดว่า ไอ้พุดเดิ้ลเนี้ยมันน่าจะ น่าจะต้องซื้อครับ รอให้มันอัปเดตเข้ากาน้ำชาต้องใช้วิธีซื้อเอา อ๋อ นี่ไง ไอ้หมวกทรงสูง เป็นหมา ไอ้สุนัขตำรวจ นี่ไงสุนัขรักษาการ เออ ใส่หมวกทรงมหาดเล็กอะ เท่ดี อ่ะ ไป มาราธอนแบบรวดเร็วเลยครับ เรามาดูว่าเราสามารถเคลียร์เวนนี้จบได้ภายในกี่นาที ต่อไปบันทึกภาพนกพันธุ์พิเศษเฉพาะใน Fontaine สี่ชนิด ก็มันจะมีนกเคสดีสองสีอ่ะ มีหัวขาว มีหัวแดง แล้วก็จริงๆนกเยอะมากเลยนะ Fontaine เนี่ยมีนกใหม่เยอะมาก ผมจับเข้ากามาหลายตัวแล้ว ก็จะมีนก นกหางแดงหางเขียว หลายตัวอยู่อ่ะ ผมนึกออกประมาณห้าหกตัวเลยแหละ จริงๆเผลอๆเยอะกว่านั้นด้วย นี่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  ตัวนี้ตัวหนึ่ง อันนี้หางแดง พิราบหางชาติ อ่า หางมันจะใหญ่ๆหน่อย เสร็จปุ๊บก็ แถวนี้เหมือนจะมี อย่าไปยิงมันนะ เดี๋ยวมันตกใจแล้วพาเพื่อนมันหนีไปด้วย อันนั้นไงนกเทสดี แต่ว่าเป็นสีส้ม เอ้ยจริงๆไอ้ ไอ้หมาสามตัวผมมาถ่าย ผมมาถ่ายหมาของลุงแกก็ได้นี่หว่า ลุงแกเลี้ยงครบเลยนี่ใช่ไหม นี่ไงหมาครบสามแบบเลย หมาทรงหมวกแบบหมวกมายากล หมวกทรงสูง หมวกแบบหมวก หมวกคุณนายอ่ะ หมวกมหาดเล็กเงี้ย เออครบเลยว่ะ ผมมาบ้านลุงแกก็ได้นี่หว่าลืมไป อ้าว เอ๊ะ แล้วไอ้นกเท็ดดี้ตะกี้บินหนีไปแล้วเหรอ What กูยังไม่ได้ทำอะไรหน่อย เราถ่ายไปแล้วอ่ะ ตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะวิ่งใกล้ไปแน่เลย แม่งหนีไปแล้ว
急がなくてもいいのよ。
กะว่าจะวิ่งมาเก็บไอ้นี่ซะหน่อย เอ๊ะ อันนี้ตัวเดียวกันปะอ๋อโอเคตัวเดียวกัน ผมจะวิ่งมาเก็บไอ้นี่อะดิ ผีเสื้อ นกมันน่าจะแตกตื่นไปแล้ว
よっ、粉々よ。
เดี๋ยวนะ แล้ว แล้วถ้าเราถ่ายตัวนี้ไปแล้วอะ ทำไมมันยังมาร์คให้อยู่อะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีนกอื่นละ ในวงเนี้ย มัน มันมีแค่พิราบแบบนี้ตัวเดียวเลย น่าจะต้องไล่ไปก่อนป่ะ เพราะว่าไม่งั้นมัน ไม่งั้นมันไม่มาร์กจุดใหม่ให้อะ ไล่ไปแล้วกัน อ่ะ หมดแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะต้องถ่ายไม่ซ้ำต้องไปถ่ายตัวอื่น อ่ะ นี่ตรงนี้ก็มี ไอ้พวกนก เหมือนอะไร นกกินปลา นกนางนวลป่ะ
急がなくてもいいのよ。
จำชื่อมันไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตรงแถวทะเลก็ถ่ายได้นะ ส่วนพวกเป็ดพวกห่านเนี่ยผมว่าไม่น่านับมั้ง มันไม่น่าจะนับเป็นนกอะ ถึงจะเป็นสัตว์ปีกก็เถอะ หรือนับวะ เฮ้ย นับเหรอ ถ่ายได้เหรอ อ๋อ นับเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันถ่ายได้ครับ นี่ห่านปีกหิมะ โอเค อ่ะ งั้นในเมื่อเราถ่ายห่านพี่นิวิเลตแล้ว เราก็มาถ่ายห่านพี่วิโรจน์ด้วย นี่ ห่านสองสีนี่ดูยังไงก็นิวิเลตกับวิโรจน์ปะ สีแม่งใช่เลยเลย ต่อไปตัวสุดท้ายตัวไหนก็ได้ เอ้าทำไมมันให้ผมไปบ้านลุงอีกแล้ววะ หรือว่านกมันน่าจะบินกลับมาปะ น่าจะแบบ respawn หรือไม่ก็กลับมาให้เราถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย ไอ้นกเทสดีอะผมไม่ทันได้ถ่ายอะเดนี่ไง นี่ไง นี่ไง มันกลับมาแล้ว อ๋อ warp กลับมาได้ เอ้า อย่าพึ่ง ไม่ นี่ ถ่ายแม่งตอนบิน <laughs> ตกใจอะไรขนาดนั้น อ่ะ โอเค ครบแล้ว ต่อไปวัตถุที่จมใต้ผืนน้ำ อันนี้เราถ่ายเรืออับปางไปแล้ว แล้วก็ซากเรือหรือซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไปถ่ายซากเอลินัสได้ไหมเนี่ย ผมน่าจะถ่ายซากเศษกระดูกของเอลินัสได้ปะ ไม่ใช่เศษกระดูกดิต้องบอกว่าโครงกระดูก แม่งกระดูกอย่างใหญ่เลยเรียกเศษ อันนี้ปะ ถ่ายได้ใช่ไหม นี่ไงโครงกระดูกเอลินัส เออ น่าจะเป็นส่วนหางของเขามั้ง ครบแล้ว เออเร็วดีนะ เล่นเล่นได้เร็วดีอ่ะ ดอง ดองไว้แล้วมาเล่นทีเดียวก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ต่อไปบันทึกภาพสถานีรีเลย์พลังสสาร วิญญาณ ขนาดใหญ่และเครื่องบินแอนโทนโรเจอร์ อ๋อ ก็คือต้องไปบันทึกสถานีที่มันมีแบบว่าให้แก้เสาแล้ว puzzle มัน spawn เป็นหีบให้ แล้วก็พวกสถานี เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เรือเหาะ เรียกเรือเหาะได้ปะ เออ เออ เข้าใจละ ก็คือให้ถ่ายรูปสถานีที่หนึ่งถ่ายรูปไอ้ puzzle ที่หนึ่งเนาะ นี่ไงใช่ไหม ให้เราถ่ายรูปที่อย่างนี้ปะ อ๋อ นี่ไงสถานีรีเลย์พลังสสารวิญญาณขนาดใหญ่ อ่ะ ถ่ายไปแล้ว ต่อไปก็สถานีเรือเหาะของอันตอน วิ่งมานิดนึงก็เจอแล้ว
急がなくてもいいのよ。
มันก็เร็วดีนะ เนี่ยแป๊บเดียวเล่นครบแล้ว ได้เพชรเยอะด้วย แต่ดีละ อีเวนต์มันใช้เวลาไม่มาก แล้วให้เราถ่ายอะไรไอ้ไอ้เครื่องนี้ปะ มันมันให้เราถ่ายอะไรอะ เราต้องเลือกเรือเหาะกลับมาก่อนใช่ป่ะ เอ๊ะมันมีมันมีบางที่ที่เรือเหาะมันยังอยู่ที่พื้นนะ เดี๋ยวผม warp ไปเช็คเลยได้ไหมเนี่ย มันน่าจะมีที่ที่แบบว่าสะดวกกว่ามั้ง นี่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  เพราะว่าไอ้ลำที่มันยังอยู่ข้างบนนะผมขี้เกียจเรียกกลับมา ไม่ใช่หรอกบางทีผมจะได้จำได้ได้ไงว่าแบบผมขึ้นไป test แล้วอะไรเงี้ย แบบขึ้นไปเล่นแล้วก็เอาหีบแล้ว ตรงนี้อ่ะนี่ไงถ่ายได้แต่ว่าต้องขึ้นเรือก่อนอยู่ในน้ำมันหยิบกล้องถ่ายรูปไม่ได้ อ่ะโอเค ใช้วิธีดำแล้วพุ่งมาแล้วกันเพราะว่าเคลื่อนไหวใต้น้ำเร็วกว่าบนผิวน้ำนี่ไงเราถ่ายได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ใกล้ไป เราน่าจะต้องกลับขึ้นฝั่งก่อนซึ่ง มันมีที่อื่นปะที่ง่ายกว่านี้ตรงนี้ได้ไหมพยายามหาอะไรที่มันดูแบบง่ายๆเอ๊ะไอเรือหองนี่ผมเคยนั่งยังวะทำไมไม่คุ้นน่าจะลืมเองแหละมั้งผมน่าจะนั่งหมดแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นไปนั่งปิดรายการข้างบนเลยแล้วกันเพราะว่าไอ้เจ้าเจ้าของกล้องมันน่าจะไม่มีแล้วเอ้านี่ก็ไม่อยู่อยู่บนฟ้าดิเออแล้วเรือเหาะมันไปไหนวะทีนี้ผมจะเรียกกลับมาก็ได้นะอืมเรียกกลับมาก็แล้วกันอ่ะแค่นี้แหละทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากมาถ่ายได้แล้วทีนี้นี่เครื่องบินแอนตอนโรเจอร์แต่ดูยังไงก็เรือเหาะชัดๆเรียบร้อยนี่ไงครบแล้วการวิจัยแสงและเงาเสน่ห์แห่ง Fontaine ครบแล้วครับอ๋อโอเคสรุปแล้วก็คืออีเวนต์มันมีทั้งหมดหกวันเนาะมันปลดเอ่อวันละวันละภารกิจอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันวันแรกก็ไปถ่ายพวกสัตว์เรืองแสงใต้น้ำที่มีน้องปูอุ๋งอุ๋งแล้วก็กระเบนวันที่สองก็จะเป็นพวกกลไกเครื่องรางซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ชนิดนี่แหละเผลอๆอาจจะไปถ่ายตรงบอสเต้นรำได้ด้วยมั้งเพราะน่าจะนับเป็นกลไกเครื่องรางเหมือนกันแต่ไม่รู้แหละเดี๋ยวมันก็คงมาให้เราไปถ่ายเองถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกเนี่ยก็ถ่ายได้หมดเลยแล้วก็พวกสุนัขพันธุ์พิเศษก็คือน้องพุดเดิ้ลที่ใส่หมวกเก๋ๆสามแบบน่าจะมีแค่สามแบบมั้งถ้าเป็นพุดเดิ้ลนกพันธุ์พิเศษเนี่ยมีนกหลายตัวเลยมีนกเทสดีแล้วก็นกเทสดีบัตรสีส้มไอ้ นกที่อยู่ริมหาดที่ปากแหลมๆหน่อยรู้สึกจะมีสองแบบมั้ง แล้วก็ไอ้นกที่หางมันเป็นผู้ๆเหมือนนกยูงก็รู้สึกจะมีสองแบบ มีสีแดง มีสีเขียว น่าจะมีนกประมาณหกแบบ ถ้ารวมกับห่านสองสีด้วยก็คือห่านวิโรจน์กับห่านเนวินก็ก็แปด น่าจะมีให้เลือกถ่ายแปดตัวเลยมั้งเท่าที่ผมนึกออกนะ แต่จะมีมากกว่านี้อีก วัตถุจมก็มันระบุไว้ชัดเจนนะเนาะว่าให้ถ่ายซากเรือหรือไม่ก็ซากสิ่งมีชีวิต ซึ่งซากสิ่งมีชีวิตในที่นี้มันก็มีแต่ซากของเอลินานั่นแหละ ส่วนสถาปัตยกรรมบนผืนดินก็เขาระบุมาชัดเจนเลยว่า ให้ถ่ายเครื่องบินอันตรโรเจอร์ กับไอสถานีรีเลย์พลังสถานวิญญาณ ก็คือพวก puzzle ที่เราแก้ได้เอ่อหีบเนาะ อ่ะโอเคก็น่าจะหมดแค่นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ตัว เอ็น พี ซี ก็ น่าจะไม่มีบทพูดอะไร แต่เดี๋ยวผมไปวิ่งไปเช็คดูก็ได้เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวผม warp จากใต้น้ำน่าจะใกล้กว่าเนาะ เพราะว่าไอ้หมอนี้มันยืนอยู่ริมน้ำ เดี๋ยวผมไปเช็คเอาชัวร์ก็ได้เผื่อว่าเขามีบทพูดอะไรพิเศษอะไรที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้ว แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็ปิดคลิปเลยเนาะ เพราะว่าอีเวนต์มันไม่มีอะไรอ่ะ แต่ผมก็ลองมาอัดไว้ก่อนเผื่อว่า ระหว่างที่ เอ็น พี ซี มันบ่นไม่แน่มันอาจจะมีแบบพวก Easter egg อ่า มีการอ้างอิงหรือกล่าวถึงนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็บางทีมันก็อาจจะมี lore bomb ใส่แต่ไม่รู้ตัวผมก็อัดเผื่อไว้ก่อน safe safe ไอ้หมอนั่นก็ยังยืนอยู่ที่เดิม อ่านี่ เฮ้ย Bresson ถ่ายรูปมาให้นายแล้ว โอเคไม่มี dialogue อะไรเป็นพิเศษ ถ้างั้นก็ เอาเป็นว่าสำหรับเนื้อหาของอีเวนท์ที่ชื่อว่าการวิจัยแสงและเงาเสน่ห์แห่ง Fontaine ซึ่งก็เป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆแต่ว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะเพราะแบบว่าสามารถดองให้มันปลดครบทีเดียวหกวันแล้วก็มาไล่ถ่ายเนี่ยแป๊บเดียวเอง สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว ถือว่าเป็นอีเวนต์ประหยัดเวลาที่ให้ผลตอบแทนได้ดีเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ถือว่าน่าชื่นชมนะเพราะว่าก็เออพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยหวังว่าคงจะไม่มีใครบ่นเรื่องอีเวนต์นี้นะเพราะว่ามันก็ง่ายอ่ะไม่มีอะไรเลยเหมือนแจกเพชรฟรีๆอ่ะคือแบบว่าถ้าจะแจกเพชรง่ายขนาดนี้ไม่ต้องมีอีเวนต์ก็ได้มึงแจกกูเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยเออว่าไปนั่น
貴族たちの古いしきたりなんて聞き流してちょうだい。
อ่าโอเคว่างั้นก็เนื้อหาก็ประมาณนี้แหละ
いつか嬉しい
สำหรับใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจเพราะว่าอัลกอริทึมของ
満足じゃないしきたりを暗記させる目的だっていいわ。
YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตามถ้าหากว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมคิดว่า patch นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะ patch สี่จุดหนึ่ง กันเลยแล้วเรามาติดตามกันต่อในเอ่อ quest เทพเจ้าในส่วนของฉากที่สามและฉากที่สี่ซึ่งเชื่อเลยว่าน่าจะดุเดือดแน่นอนครับผมส่วน patch นี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแน่ๆแล้วครับผม